สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม สาวหน้าลาวกับหลานน้อยอีกคือเก่า มื้อนี้สิมาผัดซีอิ๊วใส่หมูพี่น้องจ๋า ผัดซีอิ๊วกินใส่หมู ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ คันแม่นผัดนี่สิเป็นรอบที่สองแล้วนะพี่น้อง นี่เส้นของเฮาโลหนึ่ง เน้นๆ อ้าว น้ำฟง น้ำฟง น้ำฟงเด้อ น้ำฟง เอาผัดเลยพี่น้อง ใส่หมูลงไป ไฟเตาถ่านสาวหน้าลาวคือเป็นจวดๆ เนาะมื้อนี้ คือเป็นจวดๆ คือเป็นรุนแรงบัดหนึ่ง <laughs> สาวหน้าลาวบ่ใส่กระเทียม ขี้คร้านไปซื้อ <laughs> มีหยังก็ใส่เท่านั้นล่ะพี่น้องจ๋า ว่าแต่มีหมูมีไข่เนาะ <laughs> ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ มื้อนี้เป็นวันที่ 30 วันอังคารนะพี่น้อง วันที่ 30 นะวันนี้ ไข่เอซื้อมา 20 บาท สี่หน่วย สาวหน้าลาวสิใส่เบิดเลย ใส่ไข่ลงไป รถขายกระเทียมสดก็มาเด้พี่น้อง เอิ้นเอาควักเอา ผู้ใดอยากได้กระเทียมไว้ถ้าดอง เพิ่นว่า ได้ยินบ่ <laughs> เอาหน้าลาวเสียบไมค์อยู่ สาวหน้าลาวสิผัดไข่ใส่กันกับหมูซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิเอาเส้นลง ได้หยังกินเนาะพี่น้อง แต่ละผู้ละคนตื่นขึ้น หาลางคนก็กินกาแฟก็แล้วข้าว หาลางคนก็กินกาแฟก็บ่แล้วข้าว ปีใหม่เดินทางไปไสก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ รถหลาย อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง การเฮ็ดแนวกินนี่คือสูตรไผสูตรมัน การเฮ็ดแนวกิน หาลางคนมันก็ว่า เอ้า มันบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้เด้ สาวหน้าลาว มันบ่ได้เฮ็ดอันนี้ คือบ่เอาอันนี้ใส่ก่อน มันสะดวกไผมัน เฮาเฮ็ดกินเฮานะพี่น้องจ๋า ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง <laughs> ตามอันนี้บ้านนอกล่ะพี่น้อง บ้านนอกก็สิมีรถมาขายอันนี้อันนั้นนั่นล่ะ <laughs> เอาพอแล้วพี่น้อง ใส่เส้นลงไป เอาแคนส่ำนี่ก็พอ ไข่กับหมูค่ะ อุ้ย เต็มทะเลย เต็มกระทะเลยจ้า เต็มกระทะเลย เอาปรุงรสก่อน ไฟกะหุมหิมธรรมดานั่นล่ะ บางหันอยากแฮงอยู่ อันนี้แม่นผงนัวเด้อ ผงนัว ใส่หลายๆ ก่อน แซ่บ รสดี รสดี น้ำตาล น้ำตาลนี่สิใส่จักสามบ่วงพู้นล่ะ ออกหวานๆ นิดนึง ซอส ซอส ซอสฝาเขียว พันปี <laughs> เอาใส่เบิดเลย เหลือนิดนึง เหลือหน่อยนึงพี่น้องจ๋า เอาเคาะใส่ให้มันเบิด เอาเดี๋ยวซีอิ๊วดำใส่ทีหลัง คนซะก่อน มันสิไหม้ เดี๋ยวมันไหม้ทะข้างล่าง เดี๋ยวมันไหม้ทะข้างล่าง ผัดซีอิ๊วสูตรบ้านนอก พี่น้อง ปรุงรสตามใจฉัน มักหยังก็ใส่ สะดวกแบบใดก็ใส่ไปตามนั่นล่ะพี่น้องจ๋า เอาเดี๋ยวเฮาสิใส่ซีอิ๊วดำก่อนบาดนี้ ซิกเนเจอร์
ซิกเนเจอร์
ผัดซีอิ๊วต้องมีซีอิ๊วดำ มักสีดำคักๆ ก็ใส่หลายๆ คือสาวนาลาว ซีอิ๊วดำ จัดฉ่ำๆ ไปเลย อุ้ย หอมห่วยให้แล้วพี่น้องจ๋า หอมแล้ว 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 ผัดซีอิ๊ว มันบ่ทันแข็งพี่น้อง เดี๋ยวเฮาต้องผัดให้มันแข็งกว่านี้อีกจักหน่อย เฮาจั่งสิใส่ผักลงไป บ่ทันแข็งคัก ใส่น้ำดำอีกก่อน ย้านบ่ดำ ใส่หลายๆ คือสิพอแล้วล่ะส่ำนี่ โอเค เบตงพี่น้อง เดี๋ยวสาวนาลาวผัดให้มันแข็งซะก่อน จั่งสิใส่ผักลงไปเป็นเทื่อสุดท้ายพี่น้องจ๋า โอเค ได้การแล้วพี่น้องจ๋า ใส่ผักใส่หญ้าของเฮาลงไป สาวนาลาวไปได้คะน้าเห็ดหอมมาพี่น้อง เอานี่ เชื่อบ่เชื่อกะซังกะซ่างนี่ 10 บาท เอาถิ่ม อันเหี่ย <laughs> นี่ 10 บาท มันเป็นตาบ่ไปปลูกคือหยังนี่ <laughs> ซื้อกินนะ <laughs> เอาเดี๋ยวโคเลให้มาผักมันยุบก่อน เอาใช้คำว่าโคเล โคเล ใส่ผัก ผักนี่บ่แม่นว่าอันมันหลายมันหยังเด้อพี่น้อง มันยุบลงคราวเดียวเท่านั้นนี่ ยุบลงแป๊บเดียว เตาถ่านสาวนาลาวอันดูดีอยู่มื้อนี้ ไฟเฟยอีหยัง นั่น มันกำลังยุบลงแล้วพี่น้อง คนแฮงบ่ได้มันสิเหี่ยสิขวม รสชาติอีหยังใดๆ พอดีเป๊ะปะแล้วพี่น้องจ๋า รสชาติอะไรใดๆ คือได้แล้วได้เลย สาวนาลาวบ่ได้ไปไสตัวพี่น้องเอ้ย เปิดร้านคือเก่า โอ๊ย ปวดแขนบ่เป็นหยังเด้ สาวนาลาวปวดแขน ปวดคงปวดแขน ปวดแขนโศก มันผัดหลาย <laughs> เอาโอเค เฮาเอายุบส่ำนี่ก็พอ เอามาพี่น้องมา เตรียมถ้วยเตรียมบ่วงมากินกับสาวนาลาว ผัดซีอิ๊วสูตรบ้านนอกจ้า มาพี่น้องจ๋า มา มา เอาคีบเลย นั่งคีบเลย จัดไป <laughs> ซิมเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง เลิศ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  แต่ว่าสาวนาลาวสิต้องปรุงนะพี่น้อง ข้อยขออนุญาตปากคำ ข้อยสิปรุง ใส่บักพริกบักพายอีหยัง เป่าเด้อลูกเด้อ เป่าซะก่อนมันสิฮ้อนโพด ผัก ถ่านอ่อนๆ ข่อยสิปรุงพี่น้องจ๋า ข่อยใส่บักนาวนำ ข่อยใส่บักนาว ข่อยใส่น้ำตาล โอ๊ย แนวใดน้อข่อยก็ได้ ข่อยใส่น้ำตาลอีก ข่อยสิใส่บักพริก ข่อยสิกินแบบนี้นะ บ่ใส่หลายดอก มันสิเผ็ดโพด น้ำปลาจักหน่อย โอเค คน โอ้ย สะลือเอาถ้วยมา มันแต่งแข่งแท้เด้ คนบ่ได้ใจได้จังหวะ สาวหน้าลาว กินมูมมามอย่าว่ากัน เอ้า เหี่ยเหรอ เช็ดออกลูก เป็นไงพี่น้อง หลานข่อย เช็ดเสื้อพร้อม <laughs> กินได้คือเก่าลูก กินได้คือเก่า ตักกินเป่าแล้วก่อนพร้อม มันฮ้อน แซ่บ หอมบักนาวห่วยๆ สูตรบ้านนอก โอ้ย คนก่อนพี่น้อง มันสิติดกระทะ ใส่คนซะก่อน เอาลูก ตักเลย เป่า มันสิลวกลิ้น คะน้าเห็ดหอมนี่หวานอีหลีพี่น้อง หวานกรอบ ตักเลย ตัก หิวน้ำก็กิน เอาเดี๋ยว เปิด รถหาเสียงพี่น้อง กำลังหาเสียง เลือกตั้งนายก อบต. ใครอยู่เขาเจ้าหาเช้าแลง เช้าแลง เขาเจ้าสวยเขาเจ้าก็พักอยู่นะ ถ้าบ่ซั้น โอ้ย ปวดหู <laughs> กินกับหมูบักนาวเนาะ คะน้าเห็ดหอมนี่ วู้ สุดยอดพี่น้อง แบบร้อนแรง น่ะ เอาถ่านออกก็ได้จักหน่อย เดี๋ยวถ่านยังแห้งๆ แซ่บพี่น้อง มากินกับสาวหน้าลาวเด้อพี่น้องเด้อ คุ้มวัด ถือถ้วยถือบ่วงมา สาวหน้าลาวเฮ็ดกินง่ายๆ ผัดง่ายๆ พี่น้อง บ่เฮ็ดยาก เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน เฮ็ดง่ายๆ คลิปนี้ก็เอาไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพบจั่งพ้อกันอีกคือเก่า ที่เก่าเวลาเดิม สาวหน้าลาวบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มื้อนี้สาวหน้าลาวฟ้าวถ่าย ลูกค้ามาถ่าเฮ็ดผม <laughs> คึดฮอดเอฟซี ทางนี้ก็คึดฮอด ทางนั้นก็งานหลักว่าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาไว้มื้ออื่นจั่งพบจั่งพ้อกันพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวหน้าลาวสิมาคือเก่าหั่นละ ตามคำมั่นสัญญา แต่ว่าคลิปนี้สาวหน้าลาวไปก่อนจ้า